ก็พี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่า ระหว่างหมากเตี้ยกับหมากสูง ปลูกตัวไหนดีกว่านะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสมากนะครับ ผมมาอยู่ในมุมของสวนหมากของสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พันหมากเหล่านี้นะครับ เป็นพันหมากที่ผมเอามาจากสวนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้อง ผมปลูกรอบรั้วนะครับสองแถว เป็นหมากพันธุ์สูงนะครับ พี่น้องระหว่างหมากเตี้ยกับหมากพันธุ์สูง หากว่าให้ผมเลือกเลือกพันธุ์สูงดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรพันธุ์สูงนี้เราเก็บได้ตลอดชีวิตนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ อายุยังไม่ถึงสองปีนะครับ ประมาณสิบแปดเดือนนะครับ เมื่อหมากโตขึ้นขนาดนี้แล้ว เราไม่ต้องดูแลนะครับ และข้อสำคัญเวลาเรามีเศษขยะ ตัดเศษไม้ใบหญ้า เศษฟาง หาว่ามีนะครับ เอามาใส่รอบๆโคนต้นหมากทำให้หมากเขาสวยขนาดนี้เลยนะครับ พี่น้อง แต่ในคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูหมากสูง แล้วก็หมากเตี้ยที่ผมปลูกนะครับ แล้วก็การดูแลอันไหนยากง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูด้วยกัน ที่สวนสุดาฟาร์มนะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็เป็นผลผลิตของสุดาฟาร์มนะครับ ที่เรามีความทุ่มเทนะครับ ปลูกต้นไม้ยั่งยืนนะครับ พี่น้อง ก็พาพี่น้องเยี่ยมชมหมากนะครับ หมากตัวนี้เป็นหมากพันธุ์สูงนะครับ พี่น้อง สวยขนาดนี้แล้วเราทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูแลอะไร ข้อสำคัญก็เศษไม้ใบหญ้า เอามาไว้ในโคนต้นนะครับ ให้มันรกๆหน่อย แล้วก็อย่าให้เนี่ยพวกเถาเลื้อยเล็กๆแบบนี้นะครับ ขึ้น ดูนะครับทำให้เขายอดออกทุกต้นเลยนะครับ พี่น้องครับ สวยงามมาก โดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ก็บรรยากาศสดชื่นนะครับพี่น้อง นี่แหละครับหมากหมากสูงนะครับ พันธุ์หมากสูงที่เราปลูกนะครับ อายุได้ประมาณสิบแปดเดือนนะครับ ก็เลยพาพี่น้องดูพาพี่น้องชม เดี๋ยวพาพี่น้องดูนะครับ ให้ทั่วถึงอาผลผลิตหาที่สี่เขาก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับ แล้วหมากสูงเขาจะให้ผลผลิตตลอดเลยนะครับ ตลอดอายุไขจนกว่าเขาจะตายห้าหกสิบปีห้าหกสิบปีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูหมากเตี้ยนะครับนี่แหละครับหมากเตี้ยที่เราปลูกอาหมากเตี้ยเราปลูกขนาดอายุก็เท่าๆกันนะครับ เข้าสองปีนะครับ พี่น้องลักษณะพิเศษหมากเตี้ย เขาจะมีโคนใหญ่มากนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ โคนใหญ่ นี่แหละครับ ผมปลูกประมาณสามสิบต้น อันนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องหญ้ารก เดี๋ยวจะตัดวันนี้แหละครับ นี่แหละครับหมากเตี้ยนะครับ ผมปลูกไว้หลังห้องน้ำด้วย นี่แหละครับ พี่น้องเราปลูกแซมกับต้นมะละกอ แล้วก็กับต้นกล้วยนะครับ ให้เขาได้รับความชุ่มชื้น เดี๋ยวเวลาเขาสูงมาก เราค่อยๆทยอยตัดพวกนี้นะครับ ก็ให้เหลือต้นหมาก ก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง โดยเฉพาะในมุมนี้สวยนะครับ พี่น้องเอาผลผลิตนะครับ ประมาณปีที่สี่ปีที่ห้าเขาก็จะให้ผลผลิตนะครับ แต่เรื่องอายุยืนให้ผลผลิตตลอดสู้หมากสูงไม่ได้นะครับ พี่น้อง แต่อันนี้หมากเตี้ยผมก็เลยเอามาปลูกไว้หลังสวน เพราะว่ามันเก็บง่ายนะครับ เอาไว้ติดถนนไม่ได้นะครับ ของพวกนี้เดี๋ยวคนจะขโมยเก็บนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็นำเสนอหมากเตี้ยกับหมากสูงให้พี่น้องได้เห็น อันนี้ผมปลูกเชิงเชิงธรรมชาตินะครับ พี่น้อง คือว่าสูงขนาดนี้แล้วเราไม่ต้องกังวลนะครับ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ